สวัสดีครับ เทปนี้ก็เป็นเทปที่สี่แล้วนะ เป็น episode สี่เอ่อหลังจากที่คุณฟังเทปนี้จบเนี่ยดูเทปนี้จบเนี่ยคุณจะสามารถที่จะเซตเครื่องภายใน ได้ไม่ว่าจะเป็น ซิป แบบตั้งโต๊ะ ซิป แบบมือถือหรือเป็นแบบอนาล็อก แล้วก็อีกทางเนี่ยจะเซตเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเซลล์กลุ่มบัญชีแต่ละกลุ่มมีกี่เครื่องคุณจะสามารถเซตได้ แล้วใน episode สี่นี้เนี่ยด้วยเนื้อหาเนี่ยมันจะยาวนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตทำเป็นสองตอน ไอตอนที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นตอนหนึ่ง ส่วนไอตอนที่สองเนี่ยก็จะทำให้เวลามีคนเรียกเข้ามาเนี่ย นะครับก็จะสามารถที่จะได้ยินเสียงระบบตอบรับของบริษัทว่าที่นี่บริษัท เอ็กซ์ วาย แซด จำกัดสวัสดีค่ะกรุณากดหนึ่งติดต่อฝ่ายขายบลาบลาบลาติดต่อฝ่ายสองเอ่อเอ่อเอ้ยไม่ใช่ฝ่ายสองฝ่ายบัญชีกดสองฝ่ายอะไรก็ว่าไปอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นตอนที่สองเพราะว่ามันจะยาวนะครับเราจะได้เนื้อหาครบเซตอะไรต่างๆได้เต็มประสิทธิภาพของตู้ที่ซื้อมาในราคาไม่ถึงหมื่นโอ้โหมันเก่งมากถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันครับ ก็จะมาจำลองเหตุการณ์ว่าจะมีอยู่บริษัทหนึ่งนะครับชื่อบริษัท แปดสองสี่ มีฝ่าย ฝ่ายขาย ทำไมทุกบริษัทต้องมีฝ่ายขายไม่เข้าใจ บัญชี อะไรดี เอ่อแอดมินก็ได้ โดยผมเนี่ยจะกำหนดเลยว่า เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนโยงมาก่อน นะเฟิร์บ มาตรงนี้ นะครับ ให้ฝ่ายขายเนี่ย มีอยู่สามคนละกัน นะครับมีอยู่สามคน คนแรกเนี่ยก็เบอร์ภายในหนึ่งศูนย์หนึ่ง คนที่สองเป็นหนึ่งศูนย์สามแล้วก็คนที่สามเป็นหนึ่งสองสี่ ไอ้หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย โรงงานก็ตั้งค่ากำหนดอะไรต่างๆมาละว่าเป็น SIP phone นะครับไอตัวหนึ่งศูนย์สามโรงงานก็ตั้งค่ามาละ ว่าเป็นอนาล็อก เป็นโทรศัพท์ไร้สายละกันผมใช้โทรศัพท์ไร้สายใช้ก็จะมีไอหนึ่งสองสี่เนี่ย เ เจ้านายโยนมือถือมาอันหนึ่งบอกว่าให้มันเป็น SIP phone ซะ นะครับก็ ลงแอป SIP phone กับมือถือไป เดี๋ยวผมจะมาเซตให้มันเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มันเป็น SIP phone เพราะโรงงานตั้งค่ามาเนี่ยเป็นอนาล็อก อะไรที่โรงงานตั้งค่ามาเป็นอนาล็อกเราปรับเป็น SIP phone เดี๋ยวเราไปดูทำไง อย่างที่บอกนะว่าเนี่ยโรงงานเนี่ยไอหนึ่งศูนย์สามเนี่ยเขาทำเป็นอนาล็อกสีขาวมาให้เรียบร้อยละอนาล็อกเป็นอะไรโบราณโบราณไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ตั้งชื่อให้มันหน่อยละกันนะครับ ว่ามันเป็นเซลล์หนึ่งละกันอ่าโอเค เสร็จแล้วก็ apply apply แล้วก็ก็ apply now หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยฝ่ายขายเนี่ยโรงงานเขาให้มาตั้งค่าเนี่ยเป็น SIP อยู่แล้วนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็น SIP อยู่แล้ว แล้วเราก็ register ไอ้ตัวเนี้ยมันตั้งแต่เทปเทปแรกเทปสองแถวๆเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ regis กันไปเรียบร้อย ตั้งค่ากันไปเรียบร้อยละ เราก็มาที่ หนึ่งสองสี่ ซึ่งเป็นสีขาวเนี่ยโรงงานตั้งมาเป็นอนาล็อก แต่เจ้าของบริษัทเนี่ยโยนเป็นมือถือมาให้แล้วบอกว่าตั้งค่าให้มันเป็น SIP ซะ ไม่ยากก็คลิกเนี่ยหนึ่งสองสี่นะครับอ่าเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นเซลล์สามละกันเนาะเมื่อกี้ก็ลืมตั้งชื่อ ตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็นจากอนาล็อกก็เป็น SIP SIP ยี่สิบสองเนี่ยก็คือเป็นเอ่อเป็นตำแหน่งลายเส้นที่ ยี่สิบสอง โรงงานเขาให้มา ยี่สิบสี่ ลายเส้นเลยฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ SIP username เนี่ยเอ่อเขาก็ให้มาเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่อยากแก้ก็ไม่ต้องแก้ผมแก้หน่อยละกัน เดี๋ยวคนอื่นรู้หมดอ่ะแก้เป็นอันนี้เป็น พี หนึ่งสองสี่ แล้วก็ตั้ง password ซะ เอายากๆหน่อยนะตอนแต่ผมเอาตรงเนี้ยง่ายๆหนึ่ง สอง สาม สี่แต่พวกคุณเอายากๆไม่งั้นเดี๋ยวใครมาล้วงตับไปจะไม่รู้ด้วย ก็ apply ไปตอนนี้เราก็ได้มาละว่าเป็นเบอร์ภายใน หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสองสี่ เห็นไหมหนึ่งสองสี่ ขึ้นฟ้าฟ้าแล้วแสดงว่ามันกลายเป็น SIP phone ไปเรียบร้อยละพอไปเมื่อกี้ลืมเฮ้ยโทษโทษอ่าเห็นไหมโอ้ยไม่เป็นไรไม่กลัวโอเคหนึ่งศูนย์หนึ่งคือผมอยากจะให้ให้ให้พวกเราตั้งชื่อมันเอาไว้นะครับตั้งชื่อมันเอาไว้เมื่อกี้เซลล์หนึ่งเซลล์สองเอาเป็นเซลล์สามแล้วกัน นะครับเวลาเราจัดกลุ่มเราจะทำอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นได้ง่ายไม่ต้องไปจำว่าเบอร์นี้มันเป็นกลุ่มไหนเบอร์นั้นเป็นกลุ่มใครแล้วก็เวลาโทรเข้ามาปุ๊บมันโชว์เลยว่าเป็นเซลล์สามสมมุติว่าผมเป็นรปภผมก็จะเออมีอะไรฝากซื้อข้าวผัดเนี่ยเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับรู้เลยว่าเป็นใครโทรมา อ่าหลังจากนั้นเรากำหนดที่หนึ่งสองสี่เป็น SIP phone ตามที่เขาต้องการละขึ้นฟ้าฟ้าผมก็จะมาตั้งตรงนี้ครับว่าเป็นกรุ๊ปละ นี่เลย extension group โรงงานให้มาเนี่ยบานเลยสิบหกกรุ๊ปนะครับ ผมมาเลือกใช้เป็นกรุ๊ปสองแล้วกันหกศูนย์สอง นะครับกรุ๊ปสอง เลขคือหกศูนย์สองใบหวยอีกแล้วก็บอกว่าเป็น group sales เราจะได้อ่า จำได้นี่ผมแอบทำไว้ก่อนละ นะครับก็เป็น group sales นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็น ring เนี่ยคือทั้งสามเครื่องมันจะดังพร้อมกันเลยถ้าใครเรียกเข้ามาปุ๊บดังพร้อมกันเลยหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสองสี่ดังรูดรูดพร้อมกันใครรับขึ้นมาปุ๊บอีกสองเครื่องหยุดเอง อ่าแต่บอกไม่เอาอ่ะอยากจะให้มันค่อยๆดังทีละเครื่องเราก็มาตั้งตรงนี้ครับเป็น hunting หนึ่งศูนย์หนึ่งดังก่อนหนึ่งศูนย์หนึ่งไม่รับไปหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามไม่รับไปหนึ่งสองสี่เราก็มาตั้ง hunting ตรงนี้แล้วระยะเวลาในการวิ่งล่ะว่ามันจะต้องดังกี่ครั้งอะไรต่างๆนี่เลยครับตรงนี้มันไม่มีดังกี่ครั้งมันบอกว่าสามสิบวินาทีถ้าสามสิบวินาทีคุณยังไม่รับมันจะไปเครื่องต่อไปสามสิบวินาทีไม่รับบอกโอ้ยมันนานไป ป่านั้นเนี่ยโอ้ยมันก็ไปถึงไหนกันละเอาสักมันสิบวินาทีก็ได้ เราตั้งได้ด้วยนะว่าเป็นช่วงเวลาไหนช่วงเวลา day ช่วงเวลา night อะไรต่างๆเดี๋ยวไว้เทปหลังๆที่มันเป็นอะไร advance มากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยจะสอนพวกเรา อ่ะตอนนี้เอาแบบ basic นะครับอ่ะผมก็บอกว่าเอามัน basic ละกันเอาเป็นแบบเอาเป็นแบบเอาดังมันพร้อมกันไปละกันตรงนี้ก็ยังไม่ไปเปลี่ยนมัน นะครับเป็น group sales เสร็จแล้วเราต้องมาบอกเขาครับว่าไอ้ group sales เนี่ยมันมีใครบ้าง นะครับก็เราก็มาเพิ่มเลยนะครับ อ่ะเอาเครื่องนี้ก่อนละกันเซลล์หนึ่งตรงนี้มีนัยยะนะครับไม่ใช่ว่าใส่ยังไงก็ได้เพราะว่าถ้าคุณไปตั้งให้มันเป็นอุ๊ยขอโทษทำไมชื่อมันซ้ำเซลล์หนึ่งเซลล์สองเป็นเซลล์สามเหมือนกัน ชื่อตรงนี้มันแค่ให้เรารู้จักนะครับโอเค อ่าก็เป็นหนึ่งสองสี่ละกันโอเค ไม่ยังไม่ไปแก้ขี้เกียจแก้โอเค แล้วก็ที่บอกมีนัยยะอย่างนี้ครับว่าถ้าตรงที่เราตั้งเอาไว้ว่าให้มันเป็น hunting นะครับมันก็จะไล่จากคนนี้ก่อนอ่าคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแต่ถ้าเราบอกว่าเราตั้งมันเป็นลิงก็สลับไปสลับมาได้นะครับมันดังพร้อมกันอยู่ละ เราก็มา apply ไหนดูดี อ่ามันขึ้นมาเป็นหกศูนย์หนึ่งโอเคเป็นหกศูนย์สอง group sales เหมือนเดิม นะครับ มีพายกระซิบมาบอกพี่ช่วยแก้ตรงนี้เป็นเซลล์สองดีไหมได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ยากเด็กๆเราก็แค่เข้าไปที่ ตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับก็แก้ตรงนี้เป็นเซลล์สองซะ ไม่ยาก ง่ายมาก ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละอีตาบริษัทแปดสองสี่เนี่ย เอ่อก็ตามที่โจทย์เขาให้มาว่าให้หนึ่งสองสี่เนี่ยอยู่ใน group sales นะเอ่อ group sales มีอยู่สามเครื่องนะแล้วไอ้หนึ่งสองสี่เนี่ยเป็น SIP phone นะเป็น SIP phone แบบมือถือด้วย ก็ทำให้เราสามารถที่จะตั้งเบอร์ภายในเนี่ยว่าจะเป็นเอ่ออนาล็อกก็ได้จะเป็น SIP ก็ได้ เอ่อตั้ง เอ่อเขาเรียกอะไร password ไปให้เขาด้วยก็ได้ตั้งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยละหลังจากนี้เนี่ยถ้าคุณจะต้องตั้งกลุ่มบัญชีแอดมินรปภโอเปอเรเตอร์แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มจะใส่กี่เครื่องก็ทำตามเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ หลังจากนี้ก็จะพาคุณไปตั้งว่าถ้าในกรณีที่มีการโทรเข้ามาล่ะ แล้วให้มันมีเสียงตอบรับอัตโนมัติว่าที่นี่บริษัทแปดสองสี่จำกัดกดศูนย์โอเปอเรเตอร์กดหนึ่งฝ่ายขาย blah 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 แล้วถ้ามันเต็ม มันยังบอกได้อีกนะขณะนี้สายที่ท่านเรียกเต็มหมดแล้วกรุณากำลังจะโอนไปไหนอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปจะทำให้พวกเราดู